ผมจึงขอร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมช่วยตรวจสอบข้อมูลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยนะครับเพราะลูกจ้างเขาจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมแล้วนะครับทำไมต้องมาจ่ายเงินเพิ่มในการรักษาพยาบาลและไม่ควรที่จะมีการเลือกปฏิบัติในการใช้เครื่องมือการรักษาพยาบาลครับผมเซีย จำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนสัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน วันนี้ผมมีเรื่องจะหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง2เรื่องครับ เรื่องที่1เรื่องโรงพยาบาลเรียกเก็บเงินเพิ่มจากผู้ป่วยประกันสังคม มีลูกจ้างนะครับซึ่งเป็นผู้ประกันตนนะครับป่วยเข้ารักษา กับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เขาเลือกรักษาสิทธิตามสิทธิประกันสังคมนะครับหมอได้ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะครับโรงพยาบาลแจ้งว่า ต้อง ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดแต่หากผู้ป่วยต้องการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องต้องจ่ายเงินเพิ่ม 10,000 บาทและถ้า ไม่จ่ายเงินเพิ่มนะครับคุณหมอจะผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องซึ่งมีแผลใหญ่นะครับแล้วก็จะต้องพักฟื้นหลายวันกว่าจะหายเป็นปกติที่ผ่านมาเกิดเรื่องแบบนี้บ่อยครั้งครับแล้วก็ผู้ประกันตนไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหนนะครับกลัวจะมีปัญหาเมื่อไปรับการรักษากับโรงพยาบาลแล้วจะได้รับการรักษาที่ไม่ดีนะครับผมจึงขอร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมช่วยตรวจสอบข้อมูลและแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยนะครับเพราะลูกจ้างเขาจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมแล้วนะครับทำไมต้องมาจ่ายเงินเพิ่มในการรักษาพยาบาลและไม่ควรที่จะมีการเลือกปฏิบัติในการใช้เครื่องมือการรักษาพยาบาลครับ เรื่องที่2เรื่องคณะกรรมการการแพทย์สำนักงานประกันสังคมนะครับที่ผ่านมาคณะกรรมการการแพทย์สำนักงานประกันสังคมชุดปัจจุบันเป็นชุดที่16มีจำนวนทั้งหมด16คนนะครับซึ่งแต่งตั้งตั้งแต่วันที่28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับแต่งตั้งโดย นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานในสมัยนั้นนะครับขออภัยที่เอ่ยนามไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วก็จะหมดวาระในวันที่27 กุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับ 2568 นะครับการแต่งตั้งคณะกรรมการแพทย์ชุดที่ผ่านมานะครับ ก็มีประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะครับที่เกี่ยวกับงานประกันสังคมนะครับ การแต่งตั้งคณะกรรมการการแพทย์ชุดใหม่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้โดยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานชุดปัจจุบันผมจึงขอเรียนท่านประธานไปยังนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานช่วยสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกันตนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสรรหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเพื่อทำหน้าที่คณะกรรมการการแพทย์พร้อมทั้งเปิดเผยรายชื่อก่อนที่จะมีการแต่งตั้งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในสำนักงานประกันสังคมให้ดีขึ้นกว่าปัจจุบันครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ